อันค่าอันนี้เขา
สวัสดีครับมื้อนี้สิตำบักหุ่งสู่กินพี่น้อง
ให้ยังแหละเขาให้ได้กินตำบักหุ่งนี่บ่
มื้อนี้สิตำบักหุ่งสู่กิน เผ็ดๆ ไปเบิ่งฝีมือพี่น้อง
บ่มีอะแมว
เบิ่งฝีมือเด้อพี่น้องเด้อ
เอามาดีซื่อๆก็ดีใจ
ตำบักหุ่งพี่น้องตำบักหุ่งกินข้าวเที่ยง มาดูฝีมือ พี่น้องตำบักหุ่ง ใส่ลงไปผงนัวเนี่ย ปลาแดกแซ่บ
เอามาว่าไหนกันเอามาอันหมออัน
ใส่หลายเค็มพี่น้อง น้ำปลาใส่เนี่ย มันจะเผ็ดแต่น้องแบบเนาะ เสร็จแล้วตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่งที่บ่มีน้ำบุญ ตำมะละกอใส่มะกอก เด้อพี่น้องเอ้ย กินตำบักหุ่ง เยี่ยงคก สุดยอดพี่น้อง สุดยอดสุดยอด
ข้าวต้มมากินมันเป็นข้าวต้ม
ซีมซีม
อยู่แล้วแต่ซุ่มติดหนังอยู่ขามัน เขาต้มแล้วมัน ที่หม้อ กินไม่ออก กินดีกินบ่ ไม่อยากกินของเขา
กินสองจาน มานั่งบ่
ซีมพี่น้อง
มีหาแมงใส่อีบักแหลกแมง
ซีมกัน
ว่ากูเลยเอาว่าอย่าเอามาละละ สิได้พอแล้ว อ๋อ
บ่ได้ตำดูแล้ว อยากเผ็ดนิดนึงอยากเค็มนิดนึงพี่น้อง กินข้าว
จอม ตั้งรู้เขาเสียครั้งแรกเขาจะเอาของหนูดิน
เอาไม่ได้กินเลย
แล้ว
อยู่หันใส่ด้วยเป็นนางอีก
เดี๋ยวของหนูดิน กูเลย
มานายเป็นกินข้าว
กูก็เลยว่า
นะทุกวัน
กูก็เลยว่าเนี่ย
ตำบักหุ่งแซ่บๆฝีมือ
มี เจ้าร้ายมันในมันไป
หลังจากที่ไม่ได้ตำมา10 ปีแล้ว
มันนั่นเป็น
ยังแซ่บคือเก่า
ไปเจ้าร้ายคนใด ที่เขาเคยมาเอาของกูนะ ก็เล็งมาใส่ของกูโลด
แก่เสียไปเนาะ
เอาก็ว่าแก้กันแหมแก้กันมากินข้าวติ
แต่มันกับ มันเบิด
โอ้ยแก่เสียใส่กันนะตำบักหุ่ง
แก้วกูมากินข้าว บาง
นี่ผู้ใดเสียไปจีนเอาไปจีนนั่นนี่
ไป
มันก็เลย ว่ามีอยู่เขาตัดออกใหม่ๆมันก็ว่าตัวเสียวร้ายพันใด
เอาตุ้ยปันได้เจ้าจะกินเขา
ฮะ
ปันได้เจ้าจะกินเขา
เขาจะกินข้าวบ่โอ้ยเขากินข้าวบ่อย่างนี้ ก็ข้าเบาอยู่
อย่างนี้แหละว่าไปน้ำตัวไปน้ำนี่แหละ
ต้มแล้ว ต้มแล้วมันเลยจืดมันจะออก
เฮ็ดคำใหญ่จนตาเหลียกได้ค่อยเฮ็ดคำน้อย
มากูก็
อ๋อ
แล้วว่าไม่รู้ของไอ้ท้องคุณจะตาออกมาใหม่
เอาผักบุ้งมาปาดกินกับตำหุ่งง่ายห้อง
คุณจะตาออกมาใหม่
ผักบุ้ง
ไม่ใช่ละพักบุ้ง
ว่าพวกก็บ่อยากเหลือ
หิวคักๆก็บ่อยากเลยตอนอยู่สว่างหิวอยาก
เอามาจากวัดกับข้างในนางอยู่ซื้อเดียว
อันละ
แม่เว้น
ที่เอาอันเดียนเนี่ย เจ้าซีผืนแล้วสั่น
คนมีดเมียผิด
ดีเด้อเนาะ
โอ้ย
กูเลยแล้วว่า
ข้างหลัง
อันนั้น
มีด
อันนี้เขาขายผืนละ 600 เด้อกูวางสิ
บ่เห็นบ่
เห็น
เป็นกี่ร้อย
เอาเมียแล้ว
ผืนละ 600 อัน
สมคือกันซื่อ
เอา มาถ้าของแม็กมันคือ 500นี่แม่เอาสันนะ
เอา
ถ้าขึ้นแล้วลูก
ค่านางนี่แล้วได้หน่อยแต่เขาหาร้อย
บ้านนี้กูก็เลยว่าเน้นเน้นบ้านนี้ผมไอ้ทาอ้อยเน้นได้
ได้ไม่คืน
มันขึ้นสันกูก็เลยว่าสิได้มันขึ้น
กินเข้าไปสู้กันไป มาตู้วันกินข้าว
ทั้งเคี้ยกันขึ้นทั้งตำกับขึ้นสันกูก็เลยบอกอย่างซี่
บ่แซ่บบ่ตำหุ่ง
บ้านแม่แอนมันก็เลยเสริมน้ำกูว่าขึ้นอีหลีอันนั้นละเอาสันเด่นเด่น
มันเค็มบ่
เคี้ยผิวนี่มันแพงอีหลีเอาสันมันมา เคี้ยผิวมันก็ขึ้นมันก็แพงมันก็เฮ็ดยากพร้อมมาสันก็เลย
เอาประตูบ่กินเขา
มันก็เลย มันเปลี่ยนมันก่อนหนู
หาแล้วกินแล้วก่อนแล้ว
600ไว้แล้ว หาแล้ว600แล้ว600แล้วเอาอยู่ ก็ว่า
เจ็ด ตำหุ่ง